ว้าวครับผมบ่ได้สัมผัสบรรยากาศก๋วยเตี๋ยวเป็ดจั่งซี้นานนะครับผม แต่เขาว่าในเมืองโดนที่ครับ โอ้ฉ่ำมากเลยเป็ดเพิ่นครับผม ครับ ขายได้หลายตัวพร้อมแต่ละมื้อครับผม ผมเอาเส้นเล็กครับ ขายถ้วยจักบาทอะครับ ห้าสิบห้าบาทครับผม เตี๋ยวเป็ดอำเภอใหม่ครับมื้อนี้ เดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศ นั่งพุ่นก็ได้บ่ครับ โอ้พุ่นมีฮอดต้นผักขามงามครับผม แต่นั่งนี่นะครับบรรยากาศดีแล้วตรงนี้ ครับ จัดร้านสวยมากเลย โอ้ย นี่เลยครับ ชื่อร้าน อ่านเอาครับ อืมน่าจะมีกล้วยให้ชิมฟรีพร้อมคือขายบ่จ๊ะครับ มีขายครับมีขาย ขายตัวจักบาทครับเป็ด
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยครับผม โอ้ น่ากินครับผม ขายเป็นเซตจั่งซี้ก็มีครับ
นี่เป็นอะไร
อืม โตบักใหญ่เลย โอ้ แถวบ้านบ่มีครับ ต้องได้มากินไกลๆอย่างนี้แหละ ส่วนมากสิเป็นมืออาชีพครับจั่งเฮ็ดแซ่บ มือสมัครเล่นสิเปิดบ่ได้โดนครับก๋วยเตี๋ยวเป็ดนี่ ผักสดๆโอ้ อืมมะระด้วย เสร็จเรียบร้อยครับผม ส้มเครื่องปรุงก่อนเลยครับ โอ้พริกเผาไหม ร้านเก่าแก่ของแท้เลยครับผม ร้านฝีมือครับสิ จัดหนักมาเลยครับผมผักเต็มๆโอ้ถั่วขั่วครับผม สินี่หอมแน่นอนเลยนี่ อืมเข้มข้นมากครับผมออกหวานหวาน หวานหวานแบบฉ่ำๆลิ้นครับผมแซ่บมากเลย โอ้ สุดยอด จัดหนักเลยครับเนี่ย แต่ร้านเดี๋ยวยังบ่เคยลองนี่ อย่าเพิ่งจัดหนักมากครับ สักสามช้อนใหญ่ๆก่อนเลย ออกหวานน้ำนิดๆนะครับผม อีกนิดหน่อย อืมของโปรด คั่วจั่งซี้นี่แซ่บครับเขาเจ้าคั่วเองจั่งซี้ครับคั่วทุกมื้อพร้อม มันสิมันทุกเม็ดพร้อมมันสินัวๆครับผม ขออนุญาตใส่ หลายจักหน่อยครับผมชอบครับผม ชอบมาก ปลาหอมนิดนึงพอครับผม โอ้โหจัดหนักถั่วแบบสะใจนี่ครับผม พริกเผาเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับนี่ เล็กเป็ดตุ๋นมีเลือดเป็ดด้วย โอ้โหอันนี้น่าจะเป็นตับเป็ดครับนี่ นะครับ อันนี้น่าจะเป็นเชียงจีหรือว่าไตมันครับ อืมกรุบกรุบ สวัสดีครับผม สวัสดีที่ อำเภอไดโนเสาร์ครับวันนี้สัสขันครับผม กินเครื่องในไดโนเสาร์ก่อนเลยอย่าเครื่องในเป็ดครับผม อืม เป็นอำเภอที่ <coughs> ขึ้นชื่อของกาฬสินธุ์นะครับผมสัสขันครับ แต่ส่วนมากผมไปทางสมเด็จ พอดีเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวเริ่มเบิดแล้วเลยมา ที่ทวารไปในกสินครับมื้อนี้ ต้องผ่านสัสขันกับสมเด็จเรียกเอาครับจะไปทางไหน ถ้าว่าทางนี้ก็เจออาหารหลากหลายครับผม เป็นอำเภอที่หนึ่งของกาฬสินธุ์ก็ได้ครับผมมีสถานที่ท่องเที่ยวผู้คนนิสัยดีครับสุดยอดสัสขัน มาเจอเจอครับร้านก๋วยเตี๋ยวเป็ดสุดยอดเลยมื้อนี้ยอมรับเลยครับผมแจ่มมากเลยอย่างมากมายมหาศาล มันมีแต่ไดโนเสาร์ครับมีสะพานเทพสุดามีเขื่อนน้ำเปล่า สุดเลย สุดยอด อาจจะทำคำว้าวๆให้เบิ่งครับผม อยากให้อร่อยต้อง มะระเพิ่นฝานบางๆสิแห้งแบบ มันสิบ่อ่อน อืม อืม สิบ่ขมครับ ความเย็นนี่เขาไปอยู่ใน ทำลายความขมลงไปได้ อืม ครับมากเลย พอเห็ดคำใหญ่ๆอยู่ มันหยิบได้หน่อยครับผมกินกับพริกอะ ได้นิดเดียว สุดยอดครับ เอาเบิ่งเส้นครับพี่นี่ เส้นจะดีขนาดไหน แต่เครื่องในเป็ดนะกินเข้าไปนิดหน่อยแซ่บมากเลยครับผม ลุย เดี๋ยวร้านถือใจแล้วเส้นหูดีมากเลยครับมันจะเป็นคือจังมีฟองอากาศอยู่ในเส้นนี่ครับ เดี๋ยวเบิ้งมันจะเป็นคือจังเส้นอัน ก๋วยจับยวนของ เวียดนามของทางอุบลนะครับ เส้นมีฟองข้างใน แห้งที่เพิ่มความเหนียวนุ่มเดาครับเดา หืมเบามาก สุดยอดเลยครับผม เป็ดตุ๋นพะโล้เห็นไหม หืม ที่เด็ด แบกปาก สุดยอดครับเสียงแซ่บมาก สัมพอร้านเพิ่นยังไงพัฒนาไปเรื่อยๆเพราะว่าอาหารเพิ่นสุดยอดอีหลีครับ อื้อหือ หนังครับ หนังเป็ดครับ สุดยอด หนังแห่งบ่มีข้าวเลย บ่ข้าวติดหนังติดหยังเลยครับผม อืมแซ่บมากเลยสุดยอด เอ็นกึดๆหมองไตมันครับผม อื้อหือ ใครเปิดทุกไก่ตายตายครับจริงๆแซ่บมากเลยวิ่งหมองตีเลย ดีว่าทุกอย่างครับผม ทั้งผักทั้งเครื่องปรุงทั้ง อย่างลงตัวมัด อืมด้วยย่องครับสุดยอด หาร้านทีครับร้านดี ร้านพรีเมียมนะครับทีละเพิ่น ใครเคยแวะต้องกลับมาแวะอีก สุดยอดจริงๆ เนี่ยตัวติ๋งๆเลย จะมักมะละครับ หวาน จัดหนักอีกอย่าง เพิ่มปริมาณ ใส่ถั่วงอกลงไปอีก แต่ผมว่าสุดจะเป็นพวกเครื่องในครับผม ครับ ได้เลือกกินมีอะไรบ้างนี่ อืม แบบมากเลย เรารู้ว่าเลือดเป็ดเลือดไก่เลือดหมู อืม เฮ้ยเป็นนุ่มแบบเอาลิ้นดุนๆแตกปั้วเลยครับผม แซ่บมากเลยเป็ด น่าจะเป็นเลือดเป็ดนะครับ อืมสุดยอดไม่ต้องปรุงเพิ่มเมียงเลยทำเมื่อกี้ มาแล้วครับเนื้อเช็คเนื้อก่อนครับ ลุยต่อ วัตถุดิบพรีเมียม เป็นเมืองแบบสำคัญครับ ต้องมีอาหารที่ดีจริงๆอะไรต้อนรับ นักท่องเที่ยว แต่แต่ก่อนนี่พ่อแม่อยากมาเรียนนี่ครับผม ขี่เรือมาหุ่นครับผมน้ำหนำลำเปล่าลำพันชาติ เป็นเมืองหลวงอีกเมืองหนึ่งนะครับผม สำคัญของกาฬสินธุ์ มาประเทศนี้มีแต่เศษเป็ดแบบเต็มๆเลยครับบักทั่วดิน อืม อืมที่เหลือ กลายเป็นตับครับผม แล้วมาคือ ว้าวมาก อากาศเผ็ดร้อน แต่เกี๊ยวเป็ดเนี่ย เนื้อเต็มๆแซ่บมากอร่อยอย่างมากมายมหาศาลครับผมสุดยอด ตักขึ้นมาให้มีแต่ติดหนังพอเป็นว้าว สุดยอด ประสบความสำเร็จกับทริปนี้ ขอมาเที่ยวกาฬสินธุ์ แวะกินร้านนี้ บ่ผิดหวังเลยครับผม ดาบมันแซ่บดีครับ สุดยอด ไม่เสียเป็ดอีก <laughs> จะฮ้อนอากาศฮ้อนครับผมไปแล้วครับผม